ฮัลโหล ข้อกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Contra Return นะครับผม สำหรับหัวข้อในวันนี้ผมเราจะมาทุกคนเนี่ย preview การปลุกพลังของปืน Missile มาดูกันดีกว่าว่าทางด้านของปืน Missile เนี่ยการปลุกพลังเมื่อเราปลุกพลังปุ๊บเนี่ยความสามารถของปืนจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง แล้วก็รูปลักษณ์ของปืนเนี่ยจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็การใช้งานเนี่ยใช้งานอย่างไรถึงจะคุ้มค่าที่สุดสำหรับปืนกระบอกนี้ สำหรับวิธีการได้รับ skin ปลุกพลัง Battle Wolf ผมเราสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าแพ็กเกจสุดคุ้ม ในตอนนี้ผมก็จะขายเป็นเหมือนเดิม 2 แพ็ค สำหรับแพ็คแรกครับผมก็คือทางด้านของแพ็คตัว skin การปลุกพลังของ Battle Wolf ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 688 เพชร ก็จะได้ทางด้านของตัว skin 1 อัน แล้วก็เงินอีก 50,000 ทอง ในส่วนอีกแพ็คหนึ่งครับผมที่มาพร้อมกันเลย ก็คือทางด้านของชิ้นส่วนของปืน Missile ก็จะสามารถซื้อได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 20 ชิ้นนะผม โดยราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5 ชิ้น 240 เพชร ก็จะได้บัตร EXP 5 ม่วงอีก 5 อัน ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีทางด้านของตัว ชิ้นส่วนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะซื้อทางด้านของตัว skin ไปแล้วก็ตามเนี่ย ก็ยังไม่สามารถปลดล็อกได้นะ เพราะว่าการปลดล็อกเนี่ยเราต้องมีทางด้านของตัวชิ้นส่วนปืน Missile ด้วยอีก 20 ชิ้น ก็ใครที่กำลังขาดเหลืออะไรเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมกันได้ หลังจากที่เราเนี่ยทำการซื้อชิ้นส่วนปลุกพลังมาเรียบร้อยแล้วผมให้เราเนี่ยเข้ามาที่หน้าข้อมูลอาวุธกดมาที่ทางด้านของปืน Missile คำแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับคนเล่นใหม่ผมในกรณีที่เราเริ่มเล่นใหม่เนี่ยแล้วบังเอิญว่าปืนนั้นเนี่ยกำลังจะขึ้นดาวใหม่แล้ว อย่างเช่น 2 ดาว 3 ดาว 3 ดาวใกล้ 4 ดาว 4 ดาวใกล้ 5 ดาวแล้ว หรือ 5 ดาวเนี่ยใกล้ขึ้น 6 ดาวแล้วก็ตามเนี่ยคำแนะนำของผมก็คือให้เราดูก่อนว่ามันขาดมากแค่ไหนนะถ้าเกิดว่ามันขาดไม่เกิน 20 ชิ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะซื้อในร้านค้าเนี่ยเติมเพื่ออัพให้ปืนนี้เนี่ยขึ้นดาวก่อนได้ แต่ในกรณีที่มันขาดเหมือนผมอย่างนี้ผมก็คือขาดประมาณสัก 60 ชิ้นถึง 70 ชิ้นอะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วมันเยอะมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะปลุกพลังไปเลยเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีครับผมเพราะว่าการที่เราจะรอขึ้นอัพดาวเนี่ยมันค่อนข้างนานจนเกินไปนั่นเองเนาะ โอเคเมื่อเรียบร้อยแล้วผมกดมาที่ทางด้านของการปลุกพลังทางด้านของปืนอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนชื่อปืนใหม่เป็น Missile Battle Wolf ผมความสามารถเพิ่มเติมใหม่ก็คือทางด้านของ damage เพิ่มขึ้น 1% ในโหมดของ PVP เพิ่ม damage อีก 0.5% เหมือนเดิมครับผมว่าถึงแม้ว่าทางด้านของการปลุกพลังนี้เนี่ยมันอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีทางด้านของการปลุกพลังขั้น 2 มา ไอ้ส่วนของค่าพลังพวกนี้เนี่ยก็จะได้รับการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมในเรื่องของการลงเนี่ยความจริงในเรื่องของการลง PVP ทั่วๆไปเนี่ยไอ้เพิ่มพลัง 1% เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นผลมากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าว่าในเรื่องของการลงกองพลเลยพวกนี้เนี่ยที่ค่าพลังของตัวปืนเนี่ยมันไม่โดนหัก ทำให้การยิง 1% เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอดเลือดแรงอยู่พอสมควรแถมปืนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัพขั้นสูงๆเนี่ยเราสามารถที่จะยิง missile ทีนึงเนี่ย 4-5 ลูก เพราะฉะนั้น damage ของปืนนี้เนี่ยมันก็แรงมากๆเลย เงื่อนไขในการปลุกพลังของตัวปืนนะผมเราจำเป็นจะต้องมีทางด้านของตัวชิ้นส่วนของปืน missile เนี่ย20 ชิ้น แล้วก็ skill ปลุกพลังขั้นหนึ่งของ Battle Wolf 1 อัน เมื่อเราปลุกไปแล้วผมเราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 112 หน่วย เลือดอีก 337 แล้วก็ damage PVP เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1%ก็กดไปเลยจุ๊บ ค่าพลังของเราผมจะเพิ่มขึ้นอีกมาประมาณเฉลี่ย 680 แต้ม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยสำหรับค่าพลังในส่วนนี้ในกรณีที่เราเอาไปยัดแก้นหรือว่าลงสงครามกองพล ในลักษณะของทางด้านรูปลักษณ์ของอาวุธผมลายพรางของอาวุธเนี่ยก็จะเป็นลายหมาป่า Battle Wolf ลักษณะของตัว กระบอกเนี่ยมันก็จะเหมือนกับโดนกรงเล็บข่วนๆหน่อยใครที่ชอบแนว art เนี่ยก็แน่นอนว่ากระบอกนี้เนี่ยก็พลาดไม่ได้แน่นอนผมรอจนกว่าทางด้านของ Awake ปลุกพลังขั้น 2 จะมาเนี่ยลักษณะของ skin เนี่ยก็จะโดดเด่นและก็สวยขึ้นกว่านี้อีก คำแนะนำเสริมผมสำหรับคนที่อยากจะใช้ทางด้านของปืน missile ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่อยากจะใช้ปืน missile เป็นอาวุธหลักนะเพราะว่าปืนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้มันดีแล้วก็ใช้งานได้ดีเนี่ยเราต้องอัพทางด้านของตัวค่าความสามารถเสริมด้วย เพราะว่าอะไรเพราะไอ้ค่าความสามารถเสริมพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นอย่างเช่น ตอนระดับ 4 ดาวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัพจนเต็มเนี่ยมันจะทำให้ค่าความ critical ของเราเนี่ยแรงขึ้นจนถึง 15% รวมถึงค่าการเจาะเกราะตอน 2 ดาวด้วยผมเพราะว่าปืนนี้เนี่ย damage การเจาะเกราะอะไรพวกนี้มันสูงอยู่แล้ว การที่เราได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อการเล่น และยิ่งใครที่สามารถปลดล็อกในระดับที่เป็น 5 ดาวได้เนี่ยจะทำให้ลูกกระสุนของเราเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดระยะเวลาในการเติมลูกกระสุน ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการยิงศัตรูได้ถี่ขึ้นในระยะเวลาที่จำกัดในการลงพวกโหมด PVP ต่างๆ ในส่วนของทางด้านอาวุธวิญญาณผมที่ทางด้านของตัวปืน missile เนี่ยจะสามารถใส่ได้จะมีทั้งหมด 4 อันด้วยกัน อันแรกเนี่ยคือ Eye of Machine Statue อันที่ 2 Mechanical T-Rex อันที่ 3 Tentacle Devil Cloud และอันที่ 4 เนี่ย Killer Sensor Rocket Launch สำหรับ 4 อันนี้ผมถ้าเกิดว่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้งานสำหรับปืน missile เนี่ยหรือว่าเป็นสาย burst damage แรงๆเนี่ยผมก็คงแนะนำว่าทางด้านของตัวอันนี้เนี่ย Killer Sensor Rocket เนี่ยค่อนข้างที่จะดีที่สุดเพราะเมื่อเราติดตั้งแล้วเนี่ยจะทำให้อาวุธประเภท Rocket Cannon ของเราผมเมื่อโดนศัตรูแล้วเนี่ยจะเพิ่ม mark จรวดทำลาย เมื่อยิงครบ 3 ขั้นเนี่ยศัตรูก็จะเกิดระเบิดทำ damage บริเวณนั้นใส่ศัตรูเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างเหมาะสมที่สุดเพราะความสามารถของปืนนี้เนี่ยมันจะมีการยิงลูกกระสุนทีละ 3-4 นัดด้วย การที่เรายิงศัตรูทีเดียวปุ๊บเนี่ยบวกกับทางด้านของ combo กับทางด้านอาวุธวิญญาณอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการระเบิด damage แบบรุนแรงใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นทีเดียว ถือว่าเป็นการยิงแล้วคุ้มค่าที่สุด แต่เกิดเราจะพูดถึงการใช้งานในโหมดประเภทอื่นๆผมก็อยู่ที่ตามความเหมาะสมแล้วกันว่าเราอยากจะใช้งานเนี่ยเป็นอันไหนเพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีสไตล์การจัดทีมหรือว่าแต่ละตัวฮีโร่เนี่ยการใช้งานกับอาวุธวิญญาณเนี่ยมันก็แตกต่างกันไป ในเรื่องการใช้งานปืนนี้คู่กับปืนอื่นๆนะผมคำแนะนำของผมก็คือทางด้านของปืนนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือลูกกระสุนเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเท่ากับว่าเวลาเรายิงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราจำเป็นจะต้องพึ่งอีกปืนหนึ่งในการทำ damage แทน คำแนะนำของผมก็มีทั้งหมด 2 ปืนด้วยกันผมปืนแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นทางด้านของปืนตระกูลสาย cannon อีกอันหนึงก็ได้ก็คือทางด้านของ Shadow Inferno Cannon หรือว่า Explosive Inferno Cannon ก็ได้เพราะเนื่องจากว่าปืนพวกนี้เนี่ย base damage ค่อนข้างดี หรืออีกปืนหนึ่งที่ใกล้เคียงกันมากผมก็คือทางด้านของปืน Splash Gun ที่มีความใกล้เคียงกับพวกนี้มากๆแล้วก็ยิงจากระยะไกลได้ หรือใครที่เป็นสาย support คอยสนับสนุนเพื่อนจากระยะไกลเนี่ยการใช้ทางด้านของปืนพวก sniper อย่าง JS 166 Sniper Rifle หรือว่า JS 4 Barrett เนี่ยช่วยก็จะดีเหมือนกันแต่ในกรณีนี้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้ตัวละครที่เฉพาะทางนิดนึงนั่นเอง ในส่วนของการเลือกใช้ตัวละครที่เหมาะสมสำหรับปืนในนี้ผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการหยุดศัตรูไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ยอย่างเช่น Lance B เนี่ยที่ stun ศัตรูได้ โค้ช018ที่ stun ศัตรูได้หรือว่าทางด้านของตัวพี่หมีเนี่ยที่ slow ศัตรูหรือว่าหมาป่าเนี่ยที่ stun ศัตรูได้เนี่ยตัวละครเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะสมสำหรับปืนอันนี้นะเพราะเนื่องจากว่าปืนนี้เนี่ยลูกกระสุนมันน้อยทำให้การยิงแต่ละนัดเนี่ยเราค่อนข้างที่จะต้องการกังหวังผลถ้าเราเนี่ยหวังผลลูกกระสุนทุกนัดได้เนี่ยบอกได้เลยว่าศัตรูเนี่ยโดนแป๊บเดียวก็ตายแล้วจะมีอีกกรณีหนึ่งผมสำหรับในกรณีที่เราเล่นเป็นสาย support หรือว่าคอยช่วยเพื่อนในโหมด3ต่อ3อะไรพวกนี้เนี่ยการเลือกตัวละครที่ยิงไกลมาก็ดีเหมือนกันผมอย่างเช่นตัวไหนบ้างอย่างเช่นทางด้านของตัว Lance Bean ผมเพราะว่าปืนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันยิงติด critical ทีนึงเนี่ยบวกกับทางด้านของโบนัสของปืนอีก 15% แล้วก็ทางด้านของ skill ของ Lance Bean เนี่ยทำให้ติด critical ทีนึงเนี่ยศัตรูเนี่ยแทบจะตายเลยนะคือ damage มันแบบว่าบึ้มบัมบึ้มบัมมาก ก็เหมาะสมสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขคืออย่างที่รู้ผมว่าเราต้องระวังด้วยว่าเราอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนเพราะเนื่องจากว่าเราจะไม่ค่อยมีปืนที่ใช้งานอีกปืนหนึ่งสำรองนั่นเองนะ ในส่วนของรูปลักษณ์ของตัวปืนผมเมื่อเราเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยสังเกตได้ว่าตัวลายเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นตัวเคลือบสีเงินเงินบังลายบุ๊กหมาป่าของเรานั่นเองนะ ในลักษณะของการเล่นผมลูกกระสุนก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงสีก็ยังคงเป็นสีออกม่วงๆหน่อยผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็โดยรวมผมไม่มีอะไรก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เปลี่ยนมากกว่านี้เนี่ย อาจจะต้องรอตอนช่วงที่ทางด้านของการปลุกพลังขั้น2เข้ามานะเพราะว่าการปลุกพลังขั้น2เนี่ยมันจะเปลี่ยนทั้งลูกกระสุนแล้วก็เปลี่ยนทั้งรูปแบบแอนิเมชันของตัวปืนไปด้วย สำหรับ trick ในการใช้งานปืนนี้ผมในการเล่นแบบ1ต่อ1ผมแนะนำว่าการใช้งานกับตัวละครเนี่ยเราควรใช้กรณีที่ศัตรูเนี่ยหรือว่าตัวละครของเราเนี่ยสามารถ stun ศัตรูได้หรือว่าหยุดการเคลื่อนที่ได้เพราะว่าเมื่อเราหยุดการเคลื่อนที่ของศัตรูปุ๊บเนี่ยให้เราเนี่ยทำการยิงใส่ศัตรูในจังหวะที่ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าโดน stun นั่นเองสังเกตได้ว่าแค่1 combo ผมศัตรูเนี่ยก็แทบจะใกล้ตายแล้วไม่ต้องพูดถึงเลยว่าถ้าเกิดว่าผมอัพปืนเพิ่มเนี่ย เพิ่มความสามารถขึ้นไปอีกผมเราสามารถทำ combo one shot one hit kill ได้สำหรับคนที่อัปเกรดปืนนี้ในขั้นสูงๆแล้วก็ทำปืนนี้เนี่ยจนกระทั่งโหดมากๆหรือว่าทำอยู่ในดาวสูงๆ step การเล่นนะผมในการลง1ต่อ1ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ผมส่วนการเล่นแบบ3ต่อ3เนี่ย step ก็อาจจะใช้แบบนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการ support ก็ได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดู gameplay อีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะ สำหรับการเล่น gameplay ในคราวนี้ผมจะลงในโหมด 3 ต่อ 3 ผมจะเล่นเป็นหน่วย support คอยสนับสนุนเพื่อนจากระยะไกล ตัวละครที่ผมใช้ก็จะใช้ทางด้านของตัวละครแลนซ์บินที่ทุกๆคนเนี่ยสามารถหาได้ง่าย และก็มีทุกคนแน่นอนเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยสำคัญมาก สังเกตได้ว่าหลังจากที่ผมเนี่ยกด skill buff critical ปุ๊บเนี่ยยิงใส่ศัตรูเนี่ยโดยเฉพาะทางด้านของตัวบิลเนี่ยทีเดียว1 combo ศัตรูเนี่ยเกราะหมดและศัตรูเนี่ยก็ใกล้ตายถ้าเกิดว่า damage ของปืนนี้เนี่ยมันแรงอยู่แล้วผมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขก็คือเราเนี่ยเพียงแค่ต้องยิงศัตรูให้โดนแค่นั้นเองครับผมสำหรับคนเล่นมือใหม่ ปืนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ใช้งานได้ดี damage แรง แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเล็กน้อยผมแต่เกิดว่าใครที่ฝึกฝนจนชำนาญแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าปืนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในการลงหลาย ๆ โหมดมากไม่ว่าจะเป็น PVP 1 ต่อ 1 3 ต่อ 3 หรือว่าโดยเฉพาะในการลงสงครามกองพลนะผม ยิ่งใครอัพปืนนี้เป็นปืนหลักเยอะๆเนี่ยแล้วยิงโดนศัตรูเต็มๆหน้าแล้วติด critical เนี่ย ไม่ต้องพูดนะผม1 combo 1 hit kill แน่นอนสำหรับคนที่อัพปืนนี้ในขั้นสูงๆ ด้วยการใช้งานกับตัวละครที่ค่อนข้างเน้นไปที่การ stun หรือว่าหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูเนี่ยทำให้คนเล่นใหม่เนี่ยก็มีทางเลือกมากขึ้นนะเพราะว่าตัวละครฟรีสำหรับคนเล่นใหม่เนี่ยตัวละครที่สามารถ stun ได้เนี่ยก็มีหลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวบิลธรรมดาแลนซ์ธรรมดาหมาป่า หรือว่าตัวชีน่า หรือว่าทางด้านของตัวฮีน่าอะไรก็ตามเนี่ยตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็มีความสามารถในการเริ่มต้นแล้วก็ support สำหรับคนเล่นใหม่ให้เล่นง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยปืนนี้จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนเล่นใหม่ที่กำลังคิดว่าจะหาปืนหลักหรือว่าไม่มีปืนหลักที่เป็นปืนแรงๆเลยเนี่ยปืนนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยนะ สรุปคร่าวๆสำหรับทางด้านของการปลุกพลังปืน Missile Battle Wolf ผมการใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าปืนนี้มันดีอยู่แล้วผม damage มันแรงจัดจ้านมาก แต่ถ้าว่ามันจะใช้งานยากนิดนึงสำหรับคนเล่นมือใหม่ ที่อาจจะอยู่ในช่วงการฝึกครับผมเพราะปืนนี้เนี่ยการจะยิงให้มันโดนศัตรูทุกนัดเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้ประสบการณ์ในการเล่นพอสมควร เหมือนเดิมครับผมใครที่ชอบคลิปดีๆมีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งใน Channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะผม เหมือนเดิมว่าผมก็พยายามทำคลิปที่มีสาระความรู้เอาไว้ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามารับชมได้นะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description แล้วก็ขวามือบนของจอให้เหมือนเดิม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ